คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย
สวัสดีครับ พบกับเซียนนอกอตข่ายกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ เราจะมาวิเคราะห์ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับ คู่ระหว่างเรอัลบายาโดลิดนะครับ อยู่อันดับที่ สิบเจ็ด พบกับบาร์เซโลนาอยู่อันดับที่หนึ่ง เตะกันที่สนามโคเซ่เซริยาในบ้านบายาโดลิดนะครับ เตะกันในเวลาตีสามของค่ำคืนวันนี้นะครับเราไปดูทางฝั่งเจ้าบ้านเลยครับ เรอัลบายาโดลิดครับ ยังไม่สามารถใช้งานอนูอา ตูฮามี ดาวินมาคัส กับเซลิม อัมล่าครับที่เจ็บนะครับอย่างต่อเนื่องรวมถึงมาร์คแตง อองกาล่า กองกลางชาวแคเมรูนครับ ที่เจอไล่ออกระหว่างเกมที่แพ้กับให้กับกาดิส ศูนย์ต่อสาม ที่เหลืออยู่ในทีมพร้อมรบวันนี้นะครับ เตรียมลุยด้วยแผน สาม ห้า สอง แนวรุกวางไซลาลินล่าตะข่ายกับเซคิโอ เลออน โดยมีกิเก้ เปเรส เป็นจอมทัพตรงกลางนะครับ มาดูทางฝั่งทีมเยือนครับ บาร์เซโลนาครับ บาร์เซโลนาครับ เหลือแข้งเจ็บเพียงแค่สองรายนะครับ ที่ที่เจ็บอยู่ตอนนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางโรนันอัลลาโค กองหลังอุรุกวัยรวมถึงเปดดี้ครับ กองกลางดาวรุ่ง นอกนั้นก็น่าจะยึดเซตเดิมจากเกมดังกล่าวนะครับ ลงประสานงานในระบบเดิมครับ เหมือนเดิมทุกอย่างครับ สี่ สาม สาม พร้อมกับวางโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้นะครับ ที่กดสาม สามลูกครับ จากสองเกมล่าสุดครับ เป็นความหวังในการล่าตะข่ายวันนี้ครับ พร้อมด้วยลาฟินยาและอุสมานเดมเบเล่นะครับ มาดูทัศนะและฟันธงกันเลยครับ บาร์ซ่าครับ เล่นกันแบบปล่อยแล้วนะครับ ตอนนี้หลังจากคว้าแชมป์ไปแล้วครับ ล่าสุดแพ้โซเซดัดคาบ้านครับ ขณะที่เกมเยือนก็ชนะได้เพียงครั้งเดียวในรอบสามทริป จึงเป็นโอกาสดีของเรอัลบายาโดลิดครับ ที่จะเก็บคะแนนสามคะแนนนี้เป็นคะแนนที่สำคัญที่สุดครับ เพื่อความอยู่รอดนะครับ เพราะตอนนี้ครับหล่นมาอยู่อันดับที่สิบแปดครับ มีแต้มเท่าอันดับที่สิบเจ็ด แม้ช่วงหลังผลงานออก ออกออกปะทะนะครับ โดยแพ้คาบ้านด้วยนะครับ สองแมตช์ รวดเลยครับ เสียไปถึงแปดประตู ทว่าก็เสียเท่าให้กับทีมระดับแอตมาดริดกับเซบีย่าที่ฟอร์มกำลังแรงในช่วงนี้ครับ วันนี้ครับ เซียนนอกตาข่าย ต้องมาฟันธงคู่นี้ครับ รีล บยาโดลิดกับบาร์เซโลนาชื่อชั้นก็น่าจะห่างอันดับก็น่าจะห่างวันนี้โดยเซียนนอกตาข่ายวิเคราะห์ไปที่ครับ บาร์เซโลนา ชนะ รีล บยาโดลิดวันนี้ครับ เซียนนอกตาข่ายออกทีเด็ดกันไปแล้วครับวันนี้ก็อย่าลืมดูฟุตบอลกันให้สนุกกันนะครับและกดติดตามกดถูกใจกด subscribe ให้เซียนนอกตาข่ายด้วยนะครับวันนี้เซียนนอกตาข่ายต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ